อันนี้เป็นลักษณะของรากนะคะ คือลักษณะของรากเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เราจะได้กลับไปทำโจทย์อีกอันนึงนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 โซนนะลูก 4 โซนมี 1 root cap 2 zone of cell division 3 zone of elongation 4 zone of differentiation ต่างกันยังไงบ้างนะคะ อันแรกก่อน root cap cap มันใส่หมวก root cap มันคือหมวกราก หมวกรากมีหน้าที่อะไรคะ หน้าที่ของหมวกรากก็คือการปกป้องโครงสร้างของราก รากเนี่ยถ้าเรามองดีๆมันก็มีความอ่อนแอ การที่มันจะแทงลงไปในดินที่มีความแข็งแรงได้อะค่ะ มันจำเป็นต้องมีตัวปกป้องส่วนปลายของมันเอาไว้นะคะ ไม่ให้เนื้อเยื่อข้างในเนี่ยถูกทำลาย จึงมีเนื้อเยื่อที่เป็นหมวกรากเนี่ยคอยป้องกันการทำลายที่ดินมันค่อนข้างแข็ง นะคะ ต่อมา zone of cell division นะคะ เราเรียกว่าบริเวณเซลล์ที่มันกำลังแบ่งตัว บริเวณ แบ่งตัว ก็คือมีการแบ่งเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพฝั่งขวาที่เราเห็นอยู่อะค่ะ เป็นภาพของการย้อมสีโครโมโซม เราจะเห็นว่าบริเวณนี้เป็นยังไงคะ มันจะมีสีฟ้าๆเนื่องจากว่าบริเวณเนี่ยมีการแบ่งเซลล์เยอะจึงมีโครโมโซม ที่ค่อนข้างชัดนะคะ หมายความว่าตอนอนาคตถ้าหนูได้ทำแลบในอนาคตอะค่ะเขาก็จะต้องมีการส่องดูพืชใช่ไหมคะ ดูการขั้นตอนการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส เราจะใช้ส่วนนี้แหละมาศึกษาการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสในกล้องจุลทรรศน์ เนาะ เช่นเราศึกษาระยะโปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส เทโลเฟส ที่เราเอาไปส่องอะค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นปลายรากก็คือส่วน zone of cell division เป็นบริเวณที่มีการแบ่งตัวอะ ประเด็นคือแบบนี้นะ ข้อสอบนะ โดยเฉพาะข้อสอบเด็กม.ปลายอะ มันอาจจะไม่ได้ถามตรงๆแบบนี้ แต่ว่าอาจจะมีคำถามเช่น ถ้าเราจะต้องทำการทำแลบแบบเนี้ย เราจะเลือกโซนไหนของรากพืชมา ก็ต้องบอกว่า zone of cell division นะคะ บริเวณไหนที่มีกิจกรรมเยอะ เนื่องจากการแบ่งเซลล์มันเป็นการที่แบบเซลล์ทำกิจกรรมเนาะ คือการแบ่งเซลล์โปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส บริเวณนี้ก็มีการทำกิจกรรมเยอะมากๆ เพราะมันมีการแบ่งเซลล์ นะคะ ต่อมา zone of elongation elongate long แปลว่ายาวใช่ไหม elongate ก็คือการยืดยาว มันเป็นบริเวณขยายตัวตามยาว พี่น้ำชอบให้เราจำว่า ยืดยาว ยาวคือ long elongation ก็คือยืดยาว ทำให้เซลล์มันยาวขึ้นเนี่ย ถ้าเราดูจากรูปเนี่ย นะคะ เซลล์มันจะมีความยาวขึ้นนะคะ และโซนสุดท้าย zone of differentiation เนี่ย บางคนเนี่ยเรียกว่า maturation มันคือบริเวณที่เติบโตเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นบริเวณนี้มันจะไม่มีการแบ่งเซลล์แล้ว เติบโตเต็มที่ ความหมายก็คือมันเหมือนกับเราเรียนจบแล้วเราทำงานแล้วนะคะ maturation มาจากคำว่า mature ก็แปลว่าแบบผู้ใหญ่เติบโตเนาะ differentiation ก็คือการมีฟังก์ชันการมีหน้าที่ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้มันเหมือนผู้ใหญ่ที่เรียนจบแล้วทำงาน มันไม่ต้องได้รับการศึกษา หน้าที่ของมันทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเซลล์แบบไหนนะคะ เช่นบางส่วนก็อาจจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำนะคะ จุดเด่นนะคะ เป็นจุดสังเกตว่ามันคือ zone of differentiation คือสิ่งนี้ก็คือ root hair root hair ก็คือหมวกราก โซนเนี้ยจุดเด่นของมัน เอ้ย พูดผิด ขอโทษ <laughs> ขนราก เป็นมุก ขนราก โซนนี้นะคะ เป็นบริเวณที่มีขนราก เพราะฉะนั้นจุดสังเกตของ zone of differentiation มันจะเป็นโซนเดียวที่มีขนราก แสดงว่าเราจะไม่สามารถพบขนรากได้ที่จุดอื่นเลยนะ เราจะพบได้ที่นี่นะคะ ขนรากเนี่ยลักษณะก็คือส่วนที่มันเป็นผนังเซลล์ที่ยื่นออกไปข้างนอกแบบนี้ มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับวิลลัสวิลไลลำไส้เล็กเรา มันเป็นตัวที่เพิ่มพื้นที่ในการดูดน้ำกับแร่ธาตุ โอเค แต่ไม่ว่าจะส่วนไหนของพืชนะคะ เราก็ยังแบ่งออกเป็น3ชั้นเนาะ เราเห็นใช่ไหม ว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็นผิวของราก นอกสุดของรากนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น ground tissue ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อพื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ในสุดก็คือเนื้อเยื่อท่อลำเลียงนะคะ มันก็จะมีการลำเลียงน้ำ การลำเลียงอาหารอยู่ภายในรากเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นี่คือโซนต่างๆของพืชนะ